สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มผู้ประกันตน โดยเฉพาะมาตรา 33 ที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะคะว่าอายุครบ 55 ปีแล้วจะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญกันเท่าไหร่ แล้วทำไมบางคนอายุครบ 55 ปีแล้วเมื่อไปแจ้งกับทางประกันสังคม ถึงไม่ได้รับเงินชราภาพ ซึ่งคลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะน้อยก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีกลุ่มผู้ประกันตนหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเนื่องจากว่าอายุจะครบ 55 ปีแล้วก็เลยอยากรู้ว่าจะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญเท่าไหร่ รวมถึงบางคนก็ถามมานะคะว่าเขานับยังไงว่าเราอายุครบ 55 ปีแล้วก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาจะนับยังไงว่าเราสามารถขอรับเงินชราภาพได้ นั่นก็คือถ้าหากว่าเราเกิดในวันนี้ นั่นก็คือหมายความว่าวันนี้ครบ 55 ปี นั่นก็หมายความว่าวันรุ่งขึ้นเราสามารถไปติดต่อที่ประกันสังคมได้เลยนะคะ ไม่ใช่ดูในปีนั้นทั้งปีนะ ต้องให้ถึงวันเกิดเราก่อน แล้วก็วันรุ่งขึ้นนะคะ ก็ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมได้เลย แจ้งเขาก็คือขอลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน แล้วก็ขอเงินบำนาญชราภาพหรือบำเหน็จชราภาพนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่ใครจะได้รับเท่าไหร่ ก็จะต้องดูในเรื่องของการจ่ายเงินสมทบด้วยว่าตั้งแต่ที่เราเข้าไปเป็นผู้ประกันตนเนี่ยเรามีการจ่ายเงินสมทบไปกี่เดือน ถ้าหากว่าเราจ่ายเกิน 180 เดือน ตรงนี้ก็จะต้องรับเป็นบำนาญ แต่ถ้าหากว่าจ่ายไม่ถึง 180 เดือน กลุ่มนี้จะรับเป็นบำเหน็จนะคะ ไม่ว่าเราจะเข้าไป 5 ปี ลาออก 3 ปี กลับเข้าไปใหม่ 2 ปี ตรงนี้เขาจะนับรวมหมดตั้งแต่แรกที่เราอยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนเลยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องเช็คของเราด้วย แต่ถ้าหากว่าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเราอยู่มากี่ปีก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ โทร 1506 นะ บอกเพียงแค่เลขบัตรประชาชนเขาก็สามารถตรวจสอบให้เราได้ทันทีนะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่า เอ๊ะทำงานมาตั้งหลายปีอายุครบ 55 ปีแล้ว ไปถึงประกันสังคมแล้วเขาบอกว่าไม่มีเงินชราภาพเพราะอะไร ตรงนี้นะคะต้องแจ้งก่อนว่าให้เราเช็คตัวเราเองก่อนเลยว่าเราเข้าทำงานมาตั้งแต่วันไหนเดือนไหนปีไหน เพราะว่าเงินชราภาพเขาจะเริ่มมีครั้งแรกเดือนแรกเลยนะคะ ก็คือธันวาคม 2541 เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเข้าทำงานก่อนธันวาคม 2541 ตรงนี้จะไม่มีเงินชราภาพนะคะ จะต้องเป็นคนที่เข้าทำงานตั้งแต่ธันวาคม 2541 เป็นต้นมา คือถ้าเราเข้ามาก่อนหน้านั้น อย่างเช่นเข้ามาตั้งแต่ปี 39 ช่วงปี 39 ถึงธันวาคม 41 ช่วงนี้เราก็จะไม่มีสิทธิ์รับเงินชราภาพ แต่เขาจะนับให้เราก็คือหลังจากธันวาคม 41 เป็นต้นมานะคะสำหรับคนที่บอกว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่ได้เงินชราภาพตรงนี้ก็ต้องตรวจดูด้วยนะ แต่ถ้าทำงานหลังจากธันวา 41 ตรงนี้จะมีเงินชราภาพทุกคนแน่นอนค่ะ ส่วนคนที่บอกว่า ถ้าหากว่าเราครบ 180 เดือนแล้ว เราจะได้รับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยเขามีวิธีคำนวณให้เรานะคะ โดยเขาจะนำฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเป็นตัวตั้ง ถ้าหากเราส่งเงินสมทบที่ 15 ปีแรก ตรงนี้เขาก็จะเอา 20% มาคูณนั่นเอง แล้วปีที่ 16 17 18 ตรงนี้เขาจะบวกให้เราอีก 1.5% ไปเรื่อยๆ ก็คือถ้าหากว่า 15 ปีแรกเนี่ยเขาคิดที่ 20% พอปีที่ 16 เขาจะบวกเข้าไปให้อีก 1.5% ก็คือเท่ากับ 21.5 ถ้าเราทำงาน 17 ปีตรงนี้เขาก็จะเอาบวกไปให้เราอีก 1.5 ของปีที่ 16 แล้วก็ 1.5 ของปีที่ 17 เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราส่งมา 17 ปี ตรงนี้เราก็จะได้รับอยู่ที่ 23% นั่นเองนะคะ ตรงนี้เราสามารถคำนวณคร่าวๆของเราได้เลย แต่ถ้าหากว่าไม่มั่นใจ เพราะบางคนเนี่ยเข้างานบ้างออกงานบ้างแล้วกลับเข้าไปใหม่ตรงนี้นะคะ ก็ให้ทางประกันสังคมเขาคำนวณให้เราได้เลยนะคะ แต่ยังไงแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ น้อยก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่กำลังจะอายุครบ 55 ปีและจะต้องการรับเงินชราภาพนะคะ แต่เงื่อนไขต้องแจ้งก่อนนะว่าจะต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนก่อนถึงจะรับเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพได้นะคะ นอกจากที่เราจะต้องอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องดูตามเงื่อนไขด้วยนะคะ นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ